สวัสดีสวัสดีครับผมพบพอกันอีกแล้วครับช่องสมบัติชนะชาแนลครับผม มื้อนี้กันมา ตัดลำมันครับ นะครับกำลังตัด ตัดลำมันคือเก่าเหมือนเดิมครับผม มัน ที่สิก้นครับเนาะก้นแล้วเมื่อวาน แต่ว่าฝนตกห่ำมื้อนี้ก็เลย มื้อนี้ก็พักไปครับมื้อนี้ก็พักไป มื้อนี้พักไปเพราะว่ามัน มันอ่าโลดลงบ่ได้ครับโลดลงบ่ได้ ลดลงบ่ได้ก็เลยอันพักไว้ นี่ เดี๋ยวผมสิเบิ่งพื้นที่ที่ผมมัน เอ่อคนเมื่อวาน ครับ นี่ครับนี่คือพื้นที่ที่ผมคนเมื่อวานครับ เมื่อวานขุดอยู่แปดข้องครับ แปดข้องเนี่ยมันหกตัน นี่เมื่อวาน ตกขุดแล้วก็ฝนตกห่ำ ตกห่ำก็เฮ็ดบ่ได้เลยบาดที่นี่ มื้อนี้ก็เลยพากันหยุดพัก หยุดพักแล้วครับเนาะ นี่ นี่ละพื้นที่ มันหกตันกระฉีดหลายเติบอยู่ดอกบอกคอมเมนต์กันเลย เมื่อวาน หัวมันก็เอาบ่หมดเจ็บบ่หมดพุ่นโอ้ย หัวมันครับ นะ หัวมันเจ็บบ่หมดเมื่อวาน มื้อนี้ก็สิตัด ลำนะครับนี่ ตัดลำตัดลำไว้เนาะ ตัดลำไว้ที่พื้นที่ดินแห้ง ตัดลำไว้ ลงไปพุ่นละ ตัดลงไปพูน ตัดไว้หมดละ นี่แหละครับวิถีชีวิตเกษตรกร พูดนะ ฝนก็สิมาอีกแล้วครับ ฝนก็สิมาอีกแล้ว ฝนก็สิมาอีกแล้ว ตัดลำไปนี่นะครับ จากลมๆครับนี่แถวเอ่อ ติดหนทางเนาะติดถนน ตรงนั้นนี่ก็อยากเกิด อยากจะลมเนี่ยหน่อย จะลมเนี่ยจังหน่อย มันก็หัวใหญ่หัวดีอยู่ดอก ต้นมันก็ต้นน้อยใหญ่เห็นบ่ กูตัดลำมันก็ตัดไปทั้ง กำลังตัดไปบน มันก็สิเป็นพวงเพชรนะครับเด้อมันแปลง ส่วนมาก พันธุ์พวงเพชรครับ เป็นมันพันธุ์พวงเพชร ละมือนี้ เบิ่งแล้ว แปลงนี้ก็มันเป็นมันพวงเพชรเนาะ พวงเพชรพวงเพชร พวงเพชรพวงเพชรหัวใหญ่หัวโตว่าซั่น ก็มีเนาเนี่ยครับ เนาเนี่ยเนาเนี่ย เนาเนี่ย นี่แหละ ไปนี่เลยนี่ครับ นี่ก็มันเป็นปลูกไม้เนาะ ไปนี่เลย นี่นะครับ มันพวงเพชรครับ ต้นก็งามอยู่สิ ต้นมัน มันโดดพุ่นนะ มันขวบกลัวแล้วครับ มันขวบกลัวแล้ว มันขวบกลัวแล้วนี่ ก็ถือว่าใจการอยู่หรอก นี่นะครับวิถีชีวิตเกษตรกรครับผม มันแปลงนี้ก็สีเน่าอยู่ แต่ว่าเน่าหลายเนาะ แปลงก้อนนี่เน่าครับแปลงก้อนนี่เน่าหลาย เน่าหลายอยู่ แปลงนี้ก็สีเน่าเนี่ยบ่เน่าเนี่ย แต่ก็จะจะลุ่มๆแน่อยู่ครับนี่ลุ่มๆแน่อยู่ มือนี้คันฝนบ่ตกลงมาอีกจักสองมือก็สิได้ลงได้อยู่ดอก เจ้ามือนี้ก็สิเอาสำนีก่อน ตัดลำ ก็จะมาตัดลำไว้ เพื่อเนาะ เพื่อตัดลำตัดหยังไว้ ไอ้ ไข่ก่อน ไข่ก็ทำ นี่ครับเตรียมอุปกรณ์ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้ว เตรียมมีดเตรียมเสียมแล้ว นี่แหละเอาติดตัดไปนี่นะครับ จ้วงจ้างจ้วงจ้างไปนี่นะ นี่มึงเลย นี่ครับก็จะเอาไปนี่ละตัดลงต่ำหน่อย นี่ครับ ลำใหญ่วะ การตัดลำก็ตัดประมาณนี้นะครับนี่นี่ นี่ นี่ครับตัดตัดประมาณนี้นะ เขาจังสิจับเงามันได้เนาะ ถ้าเขาตัดสูง ถ้าเขาตัดสูงก็ นี่ก็ตัดสูงไง ตัดสูงก็ รถไถก็ตำท้องรถไถครับ ตำท้องรถไถให้มันหักมันอัน เฮ็ดให้อัน เงามันหัก เวลาเขาหาเขาก็เอายากปัดที่นี่ เวลาเขาหาเขาเอายาก นี่เห็นบ่ จังตอนนี้ก็รถไถมานี่มันตำเลยครับท้องรถไถตำ นี่แต่ตัวนี้ท้องรถไถตำนี่ ก็จะขาดคนเงาวะนี่ก็จะบ่ได้ก็จะบ่เห็น เขาต้องฟันอีกครับนี่ นี่ ประมาณนี้พอดีครับ นี่ครับ นี่ ประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ครับนี่ ประมาณนี้รถไถกับสีแดง ข้ามไปพอดี ใช้แลนขำไปพอดีเนาะ เอ่อฟันสูง ตัดสูงหลายรถไถเขาก็ต่ำนี่จังซี่ตัวนี้ก็สูงพอเทศสูงพอ รถไถเขาต่ำ รถไถเขาต่ำเงาขาดเขาก็บ่เห็นบ่ที่นี่ เขาก็บ่เห็นเนาะ เขาก็บ่เห็นว่า มันไปซ้ำไหน นี่ซ้ำนี่พอดีครับเห็นบ่นี่ผมฟัน นี่ นี่ประมาณนี้ครับนี่นี่ ประมาณนี้ ขึ้นมาจากดินหนึ่งวันคืบหนึ่ง มันก็จะไปต่ำรอรถไถเขา นี่เป็นบ่ นี่ ขึ้นมาจากดินก็คืบหนึ่งมันจะบ่ต่ำรอรถไถนะครับเนาะการ ตัดเอ่อพอรถไถของผมเป็นรถไถ ห้าสิบแรงสี่สิบแรงมันก็บ่สูงปานใด แต่ถ้าเป็นรถไถใหญ่ เจ็ดสิบ อ่าแปดสิบแรงหรือร้อยแรงสิมันก็บ่เป็นหยังแล้วเพราะว่ามันนั่น มันสูงเนาะ มันหล่อสูง มันหล่อสูงหล่อใหญ่ได้ก็เฮ็ดได้ แต่ว่ารถไถผมเป็นรถคันน้อยๆเราก็ต้องตัดสูงๆไว้นะครับเนาะ ตัดมันก็ตัดไปบุญละ ตัดไปสูงๆตัดต่ำหลายก็บ่ดี รถไถเฮา ของล่ม รถไถเฮาของล่มเฮาก็เวลาเฮาของล่มเฮาก็หาบ่เห็นบัดนี้ หาเงามันบ่เห็น หามันบ่เห็นโอ้มันเข้าไปนี่ก็บ่บ่บ่หกปานใดครับ ก็ถือว่ารายการอยู่ สวยอยู่สวยอยู่ ผมก็สิตัดนี่ละไปนี่ละครับ มา เทคนิคการตัดเงามันให้เบิ่ง มาแนะนำการตัดเงามันนี่พอดีนี่ครับเห็นบ่ นี่ พอดีรถไถส่วนปุ๊บเขาสิเห็นเขาสิเห็นเงา เขาสิเห็นเงาเงามันพอดีเลย ถ้าเขาเอาตัดสูงหลาย มันก็สิเคียง เงามันเขาเนาะ มันก็สิเคียงเงามันเขา เขาก็ต้องตัดให้มันพอดีพองาม สมเหมาะสม สมหนสมควร เนี่ยเดี๋ยวมันจะฟัน ให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง ว่า มันเป็นจังไง อุ้ยเขี่ยใหม่ เขี่ยใหม่ มึงเนี่ย เขี่ยนี่ หยาบคักเด้นี่ ของหางรถไถบัดนี้ จ้างคักเลยครับขันมันของเลยของ นี่นะครับวิถีชีวิตเกษตรกรครับผม สู่คือ สู่ไปดันกันไปแล้วครับ คือเก่า เหมือนเดิม เดี๋ยวใดจังได เดี๋ยวสิสรุปผล ให้เบิ่งอีกที่หนึ่งเนาะว่า ได้จังไดเนาะครับเนาะ ครับ เดี๋ยวได้แบบใดได้ผลแบบใดผมก็สิ ไม่เบิ้งนะครับมื้อแลง ตอนค่ำค่ำละสิสรุปผลการ เฮ็ดงานให้เบิ้งเนาะ เอา คลิปนี้ก็อย่าลืม ฝากพี่ฝากน้องอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ วิถีชีวิตเกษตรกรครับผม เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเฮ็ด ให้เฮ็ดหน้า เกษตรกรสู้ๆไปครับผมพี่ดินกับฝากสำเนียงครับผมสวัสดีครับ